เดี๋ยวให้พี่อ้อยไปรับออเดอร์จาก Food Panda สักครู่นะครับ โอ้พี่อ้อยเมนูนมสดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่อ้อยอ๋อ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆ เครื่องดื่มดีๆ จากทางร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชงเพลินๆจากร้านพี่อ้อยกันเลยนะครับ ทั้งหมดห้าแก้วเลยใช่ไหมพี่อ้อยอ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อ้อย
สตรีมนม
ไอศกรีมนม ทำนมให้อุ่นขึ้นนะพี่อ้อยนะ แล้วก็ชูกลิ่นหอมขึ้นนะกลิ่นหอมอ่อนๆนะ แถวนี้มีเพลงอะไรทำไมได้ยินเสียงดนตรีไทยพี่อ้อย
น่าจะเป็นโรงเรียนเขา
ทำกิจกรรมเหรอ
ทำกิจ
ช่วงเช้า เมนูนมทุกแก้วเลย ขาวจั๊วเลยนะครับห้าแก้ว มีปั่นมีอะไรไหมพี่อ้อยหรือเย็นหมดเลย
ปั่นสามเย็นสอง
อ๋อ ปั่นสามแก้วเย็นสองแก้วนะครับ โอ้กลิ่นหอมพี่อ้อย หอมจริงๆ หอมนมสด
ใช่ไหม
ใช่ครับ หอมมันอ่อน อืม อันนี้น่าจะเป็นเย็นนะฮะ สองแก้วใกล้ๆพี่อ้อยนี้น่าจะเป็นเมนูเย็น หลายท่านชอบนะครับรสชาติเมนูนมสดร้านพี่อ้อยครับ ถ้าเป็นเมนูเย็นนี่ก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะ แก้วจากทางร้านเลยนะ ถ้าเป็นเมนูปั่นก็ สามสิบ บาทนะครับ
ที่ร้านพี่อ้อยใช้เป็นนมสด สดแท้เลยนะคะ
สดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แก้วจากทางร้านสวยมากเลยนะครับ แก้วลายนี้ หลายท่านบอกสวย ถ้าเกิดว่าเสียดายแก้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ล้างเอาไปใช้ต่อได้นะครับ ล้างแบบว่าใช้แบบใส่เครื่องดื่มอย่างอื่นได้นะ ใช่ไหมพี่อ้อย
คะแนนไปตา
เอาจริง ผมก็ไปล้างใช้ต่อนะพี่อ้อย เอาไปใส่น้ำคงน้ำโคกินต่อเฉยเลยนะครับ เสียดายแก้วไหมพี่อ้อยออกแบบมาแบบว่าสวยๆ เราจะไปทิ้งก็เสียดายเนาะ นี่เป็นปั่น
ยังไงเจ้าว่า แป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นปั่นสามนะจ๊ะ
ปั่นสามแก้ว
เย็นสด เครื่องนิดนึงนะคะแล้วก็ ดีนะไทยบ้านเขาได้ดัง เบิ้ลดังมากนะคะร้านพี่อ้อยเนี่ย
ไม่หรอก เขาจะได้รู้ว่าร้านเปิดแล้วนะ
พูดดี
เบิ้ลเครื่องปั่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ คิดดู
ไม่ใช่ขายดีนะเบิ้ลเล่น
หลายท่านบอกเสียงเหมือนเครื่องมอไซค์
พี่ปั่นดีๆไม่ได้หรอครับ
อ่า มันต้องอื้นอื้นอื้นใช่ไหม
ไม่ต้องเอิ้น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  สามสามสามเป็นเก้าเก้าสิบเก้าสิบเป็นร้อยสี่สิบบาทจ้า เป็นร้อยห้าสิบบาทกับเอ็มร้อย
มาเมนูต่อเลยนะครับกับ Food Panda นะครับ มีอะไรบ้างพี่อ้อยมี
โอเลี้ยงกับนมสดบราวน์ชูการ์
อ๋อ นมสดบราวน์ชูการ์ เมนูนี้ก็แปลกใหม่ดีเนาะนมสดบราวน์ชูการ์ ปกติเห็นแต่สั่งกันนมฮอกไกโดบราวน์ชูการ์นะครับ
ลูกค้าชอบเลย ตอนนี้ลูกค้าก็ติดใจ ชอบ เพิ่งไปดูตัวเองในกล้องเออทำไมสตรีมนมชอบมองข้างตลอดเลย เหมือนมองหาอะไรอะแต่จริงๆไม่ได้มองนะ
เป็นอัตโนมัติ
ใช่มันเหมือนแบบว่าดูนั่นดูนี่ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าเออทำไมชอบมองอย่างนี้
อืม มองข้าง เหมือนผู้หญิงเขียนคิ้วต้องเผยอตาไหมพี่อ้อย
ไป
<laughs> เป็นอัตโนมัติ
โอ้เลี้ยงเย็น
เรียกอย่างหนึ่งก็กาแฟดำเนาะ
กาแฟดำจ้า
นะครับโอเลี้ยง โอ้โห เมนูนมสดด้วยออกยาวๆเลยวันนี้
ใช่ค่ะ เมื่อเช้ามีลูกค้ามาเปิดนมสดให้หน่อย
ใช่ไหม เมื่อเช้า
มีไหมเนาะไม่ใช่นะ
น่าเป็นกาแฟนะของพี่อ้อย ถ้าเป็นรอบเช้า
นี่เป็นโอเลี้ยงไม่ยกล้อนะจ๊ะ
ถ้าเกิดว่ายกล้อก็จะมีนม ปะด้านบนเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ย สาแก่ใจตากล้องแล้วเนี่ย
เออ อย่างนี้สวยพี่อ้อย
สาแก่ใจตากล้องเลยค่ะ
นี่สวยเลย โอเลี้ยงต้องใส่แก้วสกรีนสีขาว <laughs> ที่ผ่านมาพี่อ้อยใส่แต่แก้วสกรีนสีดำแล้วมองไม่เห็นสกรีน นี่ตัดสีไปด้วยกัน ดูด้านหลังด้วยได้ไหมนี่พี่อ้อย
ได้ค่ะหมุนดูเลย
นี่ Coffee Cha Cafe
ใจตากล้องเขาแล้ว
สวยงาม นี่เดี๋ยวเรามาดูนมสด brown sugar ต่อเลยครับ
แบบนี้ก็อร่อยนะคะนมสดบาชูการ์
ใช่เห็นลูกค้าชอบสั่งบ่อยนะครับ เริ่มสั่งบ่อยเรื่อยๆเลย นมสด brown sugar
อร่อยนะคะ
อย่าเพิ่งลืมฮอกไกโด brown sugar นะครับ มีอยู่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ติดใจนม
ออกดีเหมือนกันค่ะ
นมสด brown sugar หมดซะละ
ออกดีทั้งสองออเดอร์นมสดก็ออกดีฮอกไกโดก็ออกดี
นี่สวยพี่อ้อยแก้วนี้ นมสด บราวน์ชูการ์ แบบเย็นนะโอ้สวยงาม น่าทานมากเลย อ่ะเป็นสกรีนสีขาวนะทีนี้
หมดแล้วค่ะสีดำ
อ๋อ
ต้องทำมาใหม่นะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยส่งพี่ไรเดอร์ ฟู้ดแพนด้านะครับเด็ดนี่
เสร็จแล้วจ้า
เนี่ยเรามาดูด้านหน้าร้านพี่อ้อยนะครับจัดยังไงนะครับ อ๋อวันนี้มีรถเหล็กออกมาแล้ว หลายท่านถามหาอยู่รถตู้คันนี้หายไปไหนนะครับ พี่อ้อยกลัวเด็กเข็นเล่นนะ <laughs> นี่จัดร้านแน่นๆเลย ร้านหน้าร้านนะร้านเล็กๆนะครับแต่รสชาติไม่เล็กนะ นี่ในร้าน นี่พี่อ้อยทำเป็นคาปูชิโน่เนาะพี่อ้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ชาเขียวปัก
อ๋อมีชาเขียวด้วย
ใช่ กินนะ
อุ้ยพี่อ้อย
พี่ก๊อฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ก๊อฟใช่ไหม
มันไหลมันไหล
พี่ก๊อฟใช่ไหม
<laughs> มันไหลจากชั้นนี้ลงมา
พอตากล้องย้ายไปยัง
เกือบโดนหน้าผมเลยเมื่อกี้ พี่อ้อยพี่อ้อยภาวนาให้โดนหน้าผมเชียว
พี่อ้อย พี่อ้อยวางยาว
<laughs> จุนจานดีหนักใช่ไหมพี่อ้อยวะ
รู้ตัว ตากล้องเรารู้ตัว
ชาเขียวพี่อ้อย กรองไว้แล้วนะครับ
เรียบร้อยจ้า
จับเทได้เลย ไม่รู้กับปุกกดอะไรของพี่อ้อยนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สามหัวนี่นะ
คนดูทุกคนนะคะ บางทีถามพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเขาก็ไม่รู้เด้อ ทักเข้ามาถามเพจพี่อ้อยก็ได้ หลายๆอย่างนะคะถามตากล้องแล้วตากล้องตอบไม่ได้ก็อย่าไปว่าใครเลย
มึน มึนตึบนะครับบางที
ตากล้องไม่รู้จริงๆค่ะ
นี่
ทุกวันนี้ถ่ายพี่อ้อยก็ยังจำผิดจำถูกอยู่นะคะ
ขนาดเจ้าของเมนูเองใช่ไหม
ถ่ายพี่อ้อยทุกวันนี้ถามอะไรยังจำผิดจำถูกอยู่นะคะ
คนทำ คาปูชิโน่เย็นเสร็จแล้วนะครับ แก้วนี้เท่าไหร่นะพี่อ้อย
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับ
ชาเขียวปั่น
โอ้โห แดดเริ่มร้อนแล้วพี่อ้อย
เอาละเอียดนิดนึงเนาะ ก็อะไรเนาะ
หืม
อะไร
เสียงใครทะเลาะ ผมก็ตกใจ รถขี่ผ่านเหมือนทะเลาะกันเลยเมื่อกี้ <laughs> เขาคุยกันเสียงดังเฉยๆพี่อ้อย
ใช่ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
พี่อ้อยสะดุ้งเลยตะกี้
บอ
ไผเป็นอย่างเนาะ
เป็นอย่างเนาะ
นี่ชาเขียวเนื้อเนียนๆเลยนะครับ ชาเขียวปั่น ชาเขียวปั่นนี่สามสิบบาท
ใช่จ้า
ผมกินประจำผมรู้เลย
รู้วันนี้ค่ะวันหน้าเดี๋ยวก็ลืม
<laughs> ไม่ถ้าเมนูไหนผมกินประจำผมจะรู้นะ แต่ถ้าเป็นกาแฟเนี่ยผมจะถามพี่อ้อย ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ แต่ละแก้วก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ
ใช่จ้า
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้าบาทจนถึงสี่สิบบาทเนาะ สี่สิบห้า
แล้วแต่เราชอบรสอีก
บางท่านแบบชอบแบบห้าสิบบาทก็มีนะครับ แบบว่าใส่นู่นเติมนี่นะครับ
เพิ่มจุกจุก
ใช่
เสร็จแล้วนะจ้าชาเขียวปั่นของเรา
สวยๆเลยพี่อ้อย สีสวยมาก ชาเขียวนะครับ
เป็นหกสิบบาทจ้า
นี่เมนูต่อไปนะครับ มอคค่า เป็นกาแฟสดที่ผสมผงโกโก้ด้วยเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่
นะครับสำหรับเมนูมอคค่านะ จุดเด่นของเขาคือต้องผสมโกโก้ด้วย
อากาศน่านอนนะคะวันนี้
ลมเอื่อยๆยังไงเนาะพี่อ้อยเนาะ ลมเอื่อยๆเบาๆ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ไปดู ไอช่อง YouTube ที่เขาพากันไปถ่ายส้มตำโจโจไหมพี่อ้อย
ใช่ไหม
<laughs> เห็นแล้วเผ็ดแทน
พี่พี่ซอมมากินไม่ได้หรอ
ไม่ถ้าผมไปถ่ายอย่างนั้นยังไง บางครั้งผมกินไม่ไหวแล้วนั่น
ใช่ค่ะ
มีร้องไห้แน่นอน
มันเป็น
มันเผ็ด
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นสโลแกนทางร้าน
คือต้อง ต้องต้องให้คนที่ถ่ายไปต้องกินด้วยนะ
ใช่ใครไปใครไป ลุงเขาจะป้อนด้วยมือของเขาเองเลย
ถ้าไม่กินก็กินกินกินโอ้โห
ใช่
ผมเห็นแล้วผมเสียวแทนเลยผมทานเผ็ดไม่ได้
เขาจะชอบเร่งให้เราตกใจแล้วเราก็จะไปอ้าปากกินเอาเอง
เออพริกเต็มปากเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ให้ไม่ให้เวลาคิดนะคะณ
ผมดู
ณจุดจุดนั้น
ก็น่ากลัวอยู่นะใครใครทานเผ็ดไม่ได้นะ ใครทานเผ็ดไม่ได้ไปกินปิ้งไก่ปิ้งปลานะ <laughs> ที่ร้านเขา
ห้ามห้ามเดินไปที่ลุงเขาทำค่ะ
อืม
ถ้าเดินไปที่ลุงเขาทำก็คือเสร็จทุกรายนะคะ
ใช่ไหมพี่อ้อยก็ดูอยู่ใช่ไหม
ใช่ ดูค่ะชอบดูโอ้ส้มตำเนาะ
อืม <laughs>
ส้มตำนี่ไม่พลาดพี่หอยแน่ๆบอกเลย
เสร็จแล้วนะครับมอคค่านะครับแก้วเข้มๆเลยสีก็จะออกเหมือนสีโกโก้เลยนะ
เพราะว่ามีโกโก้
ใช่เสร็จแล้วนะครับ พี่อ้อยมาละไปกดกาแฟเพิ่งมานะครับ ต่อกันเลยกับ อะไรนะ
ค่ะปู
คาปูชิโน่เย็นนะครับเป็นเมนู เป็นเมนูแวะมาสั่งไว้นะครับ
เราก็ไป
อ่าแล้วก็ไปนะครับ <laughs> แล้วก็มารับ
ค่ะพี่อ้อยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นวัยทำงานกันนะคะก็จะแวบไปแวบ
<laughs> สนุกสนานเนาะเหมือนเดิมร้านพี่อ้อยชงเพลินๆนะครับ ลูกค้ามาซื้อแบบเอาตามใจลูกค้าเลยชิวๆไปเลย ขอแค่สั่งมานะครับพี่อ้อยทำให้ได้หมดเลยนะ บรรยากาศวันนี้ดีนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืม
กลัวแต่ว่าสายมาแล้วแดดจะร้อนมาก
แดด อืม ช่วงนี้ดีนะครับช่วงนี้ บรรยากาศเหมาะมากเลยกับการกินเครื่องดื่มเย็นๆหวานๆหอมๆนะครับ
เหมาะกับนมหมีปั่น
ใช่ไหม
นมหมีปั่นโกโก้ปั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
เมื่อวานเห็นเด็ก อ่า นักเรียนมาซื้อนมหมีปั่นพี่อ้อยเยอะเลยนะครับ เมื่อวานนี้ แบบว่ารุมร้านพี่อ้อยเลยนะ ผมก็ลืม ลืมขอโทรศัพท์มือถือพี่อ้อยถ่ายให้ <laughs> เอาไว้ลงเพจไง
ถ่ายไม่ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องต้องให้
ต้องเคลียร์หน้าร้านก่อนใช่ไหม
ต้องให้พี่ก๊อฟช่วย
<laughs>
เมื่อวานนี้
ผมก็ลืมแบบว่าหยิบโทรศัพท์มาถ่ายพี่อ้อยนะครับ ลูกค้าบอกต่อกันเนาะ อืม ว่าร้านพี่อ้อยมีเมนูนี้นะ ทีนี้เขาก็ชวนกันมาซื้ออะนมหมีปั่นอะเขาว่าอร่อยดีหอมหวานนะครับ สูตรนมหมีปั่นพี่อ้อยก็ให้ไปแล้วนะครับ <laughs> นี่เสร็จแล้วคาปูชิโน่นะครับ
ต้องระวัง
ฟองนมนุ่มๆเลย
แค่นี้สามสิบบาทเท่านั้นจ้า
สามสิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ